ข้ามมาสู่ breaking news เมื่อวานเนี่ยที่เป็นเรื่องของการไป landing เนี่ยที่ดวงจันทร์นะครับ ก็อินเดียครับประกาศศักดานะครับเป็นประเทศที่สี่นะครับที่สามารถไป landing ที่ดวงจันทร์ได้นะครับที่ Moon South Pole นะทางขั้วขั้วดวงจันทร์ใต้นะพูดอย่างนี้ดีกว่าปกติเรียกขั้วโลกใต้นะขั้วดวงจันทร์ใต้นะครับคือ South Pole นั่นเองนะฮะก็ดูจากประเทศแรกที่สามารถไปได้ครับหนึ่งเก้าหกหกนะฮะโซเวียตนะครับสหภาพโซเวียตรัสเซียไปแล้วนะหนึ่งเก้าหกหกอเมริกาก็ตามไปติดๆหนึ่งเก้าหกหกแต่แต่น้อยเดือนกว่านะครับในขณะที่จีนนะฮะก็สองพันสิบสามนะฮะสิบปีที่แล้วแล้วก็วันนี้ฮะอินเดียไปบ้างนะครับสองพันยี่สิบสามก็ประกาศศักดาเลยนะฮะเอ่อ billion job นะทุกคนก็ ชมเชยกันอ่ะให้ดูวิดีโอคลิปเล็กน้อยเรื่องของ โอเคไม่เอาละไม่เปิดเสียงนะเพราะว่าเดี๋ยวโดนอีกนะลิขสิทธิ์ <laughs> อันนี้เบื้องหลังนะช่วงที่อินเดียกำลังจะ ส่งไอตัวจรวดเนี่ยขึ้นไปนะครับนะก็หน้าตาแบบนี้นะฮะอืม ก็ส่งไปเหยียบดวงจันทร์ได้เรียบร้อยแล้วนะฮะอ่ะ ก็ ให้ดูเบื้องหลังเล็กน้อยนะฮะนี่ มันก็ยิ่งใหญ่เหมือนกันนะ นี่นี่นี่แอนิเมชันลงนะฮะอันนี้ moment ที่กำลังลุ้นกันอยู่นะฮะว่าจะทำไมหน้าตาดูเคร่งเครียด <laughs> โมดีนะนายกก็มาด้วยนะฮะโอเคอ่ะอันนี้ก็เป็น moment moment เล็กๆนะครับเอามาให้ดูนะว่าเขาก็ มีพัฒนาการอินเดียค่อนข้าง aggressive นะครับผม ค่อนข้างชื่นชมในช่วงนี้นะว่าเขา move ได้หนักและหนักหน่วงหนักแล้วก็รุนแรงพอสมควรนะหนึ่งคือ active ตลอดดูผู้นำเขานะ active ตลอดณวันนี้นะตอนนี้ที่กำลังคุยอยู่เนี่ยเขาก็ไปประชุมกันที่ บริก นะฮะแล้วก็พยายามจะขยายต่างๆคือเขาพยายามทำอะไรให้ประเทศตลอดนะฮะแล้วก็เราเห็นเรื่องของการไปดึงนักลงทุนต่างชาติมา ไปบินไปคุยเลยนะบินไปถึงอเมริกาไปคุยกับไอ้ทิมคุกไปคุยกับนู่น Microsoft ไปคุยกับ Google นะครับ คุณพี่ชัยอะไรไปมาหมดนะแล้วก็ไปดึงเขามานะเขามาด้วยนะแล้วก็นี่ Apple iPhone สิบห้า นะรายงานล่าสุดก็คือจะไม่ได้ผลิตที่จีนนะล็อตแรกผลิตที่อินเดียก่อนเลยนะฮะ จีนกลายเป็นแผนรองไปแล้วนะฮะแผนหลักอยู่ที่อินเดียไปแล้วนะเจิ้งโจวไม่ใช่แล้ว เอ่อ Foxconn มาตั้งที่นี่แล้วก็จะผลิตที่นี่แบบเต็มตัวนะครับไปขโมย Apple มาจากจีนเฉยเลยนะฮะเรื่องฐานผลิตนะซึ่ง แยบยลจริงๆนะครับแล้วก็จะเอา เอ ไอ ให้ได้จะเอาชิปให้ได้จะต้องเป็นศูนย์รวมการผลิตชิปให้ได้นี่คือ key หลักๆที่จะทำให้ประเทศ drive จี ดี พี ขึ้นมาแบบฮวบฮาบเลยนะฮะแล้วก็หลายๆเรื่องเลยนะนำนำพาตลาดทุนเข้ามาซึ่ง น่าสนใจนะเอ่อก็ประเทศไทยได้นายกแล้วใช่ไหมก็คิดว่าน่าจะเป็นในทิศทางที่ดีนะหลังจากนี้ก็จะต้องเร่งดึงดูดนะแก้หลายเรื่องเลยนะปากท้องหนี้ครัวเรือนนะฮะแล้วก็เหนือสิ่งอื่นใดอย่าลืมแจกหนึ่งหมื่นบาทด้วยนะฮะ <laughs> ก็จะเป็นเป็นเป็นโทเค็นแหละนะฮะก็ cash out มาเป็น fiat ไม่ได้มันอยู่ฝั่งนั้นนะแต่ว่าเราจะต้องมีวิธีการนะมันก็จะต้องไป cash out โดยผู้เล่นรายใหญ่ๆแทนนะฮะ นอกเหนือจากนี้เนี่ยก็ต้องทำ เอฟ ดี เอ นะครับเร่งทำ เอฟ ดี เอ แล้วก็ส่งเสริมเรื่องการส่งออกให้ดีนะครับสินค้าเกษตรเราก็จะได้ ก้าวหน้ามากขึ้นนะครับเราอาจจะต้องโฟกัสเอาให้จุดเอาให้มันมีสักจุดหนึ่งนะครับเราเด่นเรื่องเกษตรอยู่แล้วแต่เหมือนเราไปไม่สุดนะฮะเราก็ถ้าจะเพิ่มอีกธีมก็จะเป็นการดีนะฮะเช่นเอ่อ Data Center เอ ไอ เพิ่มเรื่องเทคโนโลยีเข้าไปด้วยเนี่ยเราจะติดปีกนะฮะอันนี้คือสิ่งที่ผมอยากเห็นนะแล้วก็อ่านข่าวทุกวันก็อยากจะอ่านข่าวพวกนี้ด้วยนะฮะ